สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ช่วงก่อนเที่ยงนะคะ เข้ามาเล่นกับเด็กๆค่ะ เด็กๆก็นอนอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะนี่ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็อยู่กับเด็กๆนะคะ เอาที่ลับเล็บนะคะ ที่แถมของแม่นกเอาให้นะคะนี่ค่ะ ของคุณยายหมอเหลืออันนึงอันใหญ่นะคะ แม่น้อยยังไม่เอาเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ ช่วงนี้ก็เล่นนะคะ แม่เข้ามาก็มีบางส่วนก็นอนหลับนะคะ บางส่วนนอนหลับค่ะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะคะ พี่บุญหลายน้องบุญวาดนะคะ พากันง่วงนอนอุ้ยมืดจังเลย มืดจังเลยค่ะเนี่ยค่ะ นอนกันนะคะ ตอนกลางวันนอนนะคะ กลางคืนจะออกเล่นนะอีบุญพระป่า บุญพระป่านะคะ อันนี้น้องบุญกฐินค่ะ แม่มากวนก็ตื่นแล้วนะคะ แม่มากวนก็ตื่นแล้วค่ะ อันนี้น้องบุญโฮมค่ะ บุญโฮมนะคะนี่ค่ะ บุญพระป่าก็นอนต่อนะคะ นอนต่อแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอีใครบุญชู อ๋อพี่บุญทวี พี่บุญทวีกับน้องพระป่าบุญพระป่านะคะเนี่ยค่ะ พี่บุญทวีนอนกับน้องบุญพระป่าเนี่ยค่ะ พี่บุญทวีนะคะโอ้เล่นกับน้องนะคะ เล่นกับน้องค่ะ ดูหนูอ้วนค่ะ หนูกำลังเป็นหมูแล้วค่ะเนี่ยค่ะ หนูเป็นหมูเด้งแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อ้วนมาก อันนี้น้องบุญโฮมนะคะ บุญโฮมค่ะ สวัสดีค่ะ บุญโฮมนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ก็วันนี้ที่บ้านก็มีแดดนะคะ มีแดดแล้วค่ะ มีแสงแดดแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ร้อนมากนะคะ อากาศพอดีพอดีค่ะ พี่บุญชูนะคะ พี่บุญชู พี่บุญชูเล่นกับน้องบุญทองเหรอ บุญชู บุญชู บุญชูมานี่มาลูกมา บุญชูมานี่มา บุญชู มานี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆดูฝั่งนี้นะคะอู้ยดูท่านอนค่ะ น้องบุญวาดนะคะ บุญวาดนอนหลับนะคะเนี่ยค่ะ บุญวาดนอนหลับนะคะเดี๋ยวง่วงมากค่ะนี่พี่บุญหลายนะคะ พี่บุญหลายกับน้องบุญมานะคะ พี่บุญหลายกับน้องบุญมานะคะโอ้นอนซะลูกนอนซะแม่ไม่กวนแล้วนะคะ แม่ไม่กวนแล้วนะคะ ไม่กวนแล้วนะคะ เด็กๆนอนกอดกันอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นอนกอดกันนะคะ พี่บุญทวีกับน้องบุญกฐินนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นน้องบุญผ้าป่า มาฝั่งนี้จะเป็นน้องบุญโฮมค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ